สวัสดีครับ พบกับใหม่อีกครั้งสำหรับรายการ War Gamer Review นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับช่วงช่วงเอ่อ Warfare Battle Battle Recruit นะฮะ ซึ่งเป็นช่วงพักจากพวกเกมจำพวกภารกิจนะฮะ ซึ่งมาเล่นแบบพิเศษโหมดพิเศษหรือจำพวกไม่ต้องใช้ภารกิจนะ ไม่ต้องเล่นภารกิจอะไรมากนะฮะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare สาม นะฮะ ซึ่งเป็นโหมด Survival ของด่านเอ่อที่ท่านเห็นเมื่อกี้นะ Inland Village อ่าไก่มาแล้ว ยังไม่ตายเว้ย ปัญหาข้อแรกที่เราไม่ได้เล่น Red Orchestra ต่อเนื่องจากว่ามีปัญหากับทางเกมนะฮะ ไม่รู้ขึ้นอะไรเออเลอร์นะฮะ เออเลอร์นะฮะ หลับ เข้าเกมไม่ได้นี่เอง พูดง่ายๆอืม อืม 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 ไอ้ยะ นี่นะ ลงไปนอน ลงไปนอน อะไร จบเวฟ เราก็จะมาดูกันว่าผมสามารถรอดชีวิตไปได้สักกี่เวฟนะฮะ อ่า อยู่นั่นเอง เอ่อ มีอยู่ สองพัน submachine มีอะไรบ้าง ขอเรียก เอ็ม พี เจ็ด นะฮะ โอเค ไฟเซเว่น เหมือนจะมีไก่มาเอาเย้ย ต้องคอยดูตามแมป แหลกจังวุ้ย เมาส์เป็นไรไม่รู้พักนี้ พกเดียวเยอะ เออ นึกไปนึกมาไอ้นี่ก็ดีอยู่แล้ว เออ ไปกองเป็นชุด โอ้ จะหลับ ถอยก่อน ถอย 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 หลับ เราจะหลับ <laughs> ไป เฮ้ย โอ้ อยู่นู่น หากจำไม่ได้เป็นคลิปแรกๆที่ผมอัดลง YouTube นะฮะ ซึ่งก็เป็นโหมดเดียวกันนะ แต่ว่าคนละแมป เอ่อ เคมอย ซี โฟร์ แฟตแบง ช่างแม่งเถอะ สุดซึ่งทำให้ผมยืนยันได้ว่า เอ็ม พี เจ็ด มันคักนะฮะ เราก็เก็บไว้แต่เราต้องเก็บไว้ใช้อยู่ดี อ่า คราวนี้มีสุนัขมาเยี่ยมนะฮะ
อืม
สุนัข หมานี่
สี
โอ้ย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 ตายซะ แล้วเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็โดนมันยิงต่อ ไปแล้ว อะไร
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อ่ะ กรานาตา ไฮยา ตุ่ม หนึ่งคน โอ้ย หมา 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 เว้ย โอ้โห ปลื้มใจได้แป๊บเดียว เออ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห นิสัยไม่ดีอ่ะ แฟตแบงไป แสบไหม เหมือนไม่แสบ ไปละ เอ็ม พี เจ็ด อึ๊บ ไง หมดเวฟ โอ้ มีการ support แล้วนะฮะ แต่ว่าเราต้องการเกาะ ชุดเกราะนะฮะ อยู่ทางโน้น <coughs> วิ่ง เฮ้ย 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 มาดิ มามาริโอแล้วกูไปละ เย้ สกิลนิ่งกัน body armor นี่แหละฮะ เราต้องเก็บไว้ก่อน ไปละ ไม่นะ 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 ไม่ทันนะฮะ ทูบนี่คือพวกนี้จะเริ่มติดอาวุธหนักกันแล้วนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น เอ เค สิบเจ็ด อย่างเว้ย อย่างว่าก็ เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี ห้า รัสเซีย เอ็ม พี ห้า เออ ดีกว่าวันนี้ มาดิ นี้เป็นจุดซุ่มชั้นเยี่ยมนะฮะ เพราะว่ามันจะมาออกแถวๆนี้ ไม่ยิงกูจังวะ ปัดซบเอ้ย เออ ปิว หวัดดี อย่า <laughs> เหลือนัดเดียวลืมดู อ้า อืม เฉย หมดอย่างรวดเร็ว เก็บกระสุน อันนี้น่าจะเป็นซากเก่ามันนะฮะ ตอนนี้เราต้องการปืนแล้วฮะ เอ็ม พี ห้า ถือว่าใช้ได้นะ เอาแค่กระสุนเต็มพอ แล้วเราก็ไปกันเถอะ ในนี้มี body arm เออเฮ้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 อเอาไว้ที่หลังเถอะ ไปละ เที่ยว ดูเหมือนจะมาแบบรุนแรงนะฮะ เราจะมาแถวนี้ นั่น ตอนรับกันดีเลยยัง ไม่โดนเลย มากับอะไรเนี่ย เอาละ โอ้โห ด้านนี้ก็มี ข้อเสียของการอยู่ตรงนี้นะฮะ มันมาเป็นชุดเลย ไปแล้วมึง เออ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 มาดิ หมด หมดแล้ว เกาะหมดแล้ว หมดไปเลย โอ้โหอยู่กันเต็มเลย เต็มเลยมาสองคน เออ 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 อย่า เฮ้ยหมอบ อืม มันยังไม่ตายนะฮะ มันยังไม่ตาย จะอืดไปไหนครับพี่น้อง เกาะหมดอีก ตอนนี้ขอแอร์ ขอพวก พิเศษหน่อยฮะ กดตรงนี้ มี แค่แพ็กเกจ อ่ะ เราเรียกเพื่อนดีกว่าฮะ กดห้านะ เราก็รอตรงนี้นะ ไม่ใช่ลำนั้นนะ ไม่ใช่นะ คงไม่ส่งบ้าบอขนาดนั้น ลำนี้ เข้ามาแล้ว โอเคเลยครับผม เขามาแล้วครับ เรียกอะไรเพิ่มไม่ได้แล้ว เฮลิคอปเตอร์ข้าศึกนะ ว้าว คุณจะเห็นนะฮะ Little Bird กากๆลำหนึ่งนะฮะ โอ้ โหดร้าย ล่วงไปหนึ่ง โอ้ ถอยนะฮะ เออมึนมึนมึน ล่วง เออ ไปแล้ว เขาไปแล้ว ซื้อพารา เออ Predator Predator อ่านะฮะ จากเมื่อกี้ลงมาห้าคนมันเหลือรอดชีวิตแค่สาม อ่าเราก็อยู่ตรงนี้นะ ไม่ไม่ดีกว่า มามีเพื่อน นะเราก็มาจุดซุ่มจุดเดิมของเรานะ เดี๋ยวมันก็ตามกันมาเองฮะ แต่แม่งเดินช้านะ ก็มาแล้ว โอเคครับ พอมาถึงเวฟที่เท่าไหร่วะเจ็ด มันจะมีพวกแบบพรีชีพนะฮะแม่งมากันกระเซ่เราเต็มที่นะฮะ อ่า มันเริ่มมาแล้ว ไอ้พวกธรรมดาอย่าไปห่วง ยังไม่ตายอย่ามันก็ตายเองอะโยนขนาดนั้นอะ อะไรของมันวะ นี่นะไอ้ตัวนี้แหละครับ